พุทธิพงษ์ยันไม่มีปัญหากับทีมทำแอปพลิเคชันหมอชนะ นายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิดเผยว่าเรื่องแอปพลิเคชันหมอชนะที่ผ่านมาได้ทำงานพัฒนาแอปพลิเคชันหมอชนะร่วมกันกับทีมอาสากว่าหนึ่งร้อยชีวิตตลอดเวลาเกือบหนึ่งปีและทุกวันนี้ยังหารือการทำงานอย่างต่อเนื่องไม่ได้มีความขัดแย้งกันซึ่งการส่งมอบการดูแลระบบแอปพลิเคชันนั้นเนื่องจากการพัฒนาแอปพลิเคชันหมอชนะได้ส่งมาทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลที่เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการใช้งาน สามสิบถึงสี่สิบ ล้านคนและยังพัฒนาต่อเนื่องเพื่อรองรับการใช้งานที่มากขึ้นต้องใช้บุคลากรจำนวนมากและต้องทำให้เกิดคุณภาพจึงต้องโอนถ่ายให้รัฐบาลรับผิดชอบทำให้เป็นระบบมีความรัดกุมทางกฎหมายและบริหารทางงบประมาณและบุคลากรทั้งหมด